สวัสดีครับพบกับช่องลุงเดียนะครับทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิงนะครับผมเนาะ นี่ วันนี้ก็เป็นวันหวยออกเงียบๆเงาๆสักนิดนะครับผมจังก็ไม่ได้เข้างานนะวันติดวันหยุดนะครับ ส่วนตอนนี้น้องอุ๋งก็อยู่โดมนะครับไม่ทราบว่าเสร็จกันเรียบร้อยหรือยังนะครับ เอฟ ซี ก็คงจะติดตามอยู่นะครับผมเนาะ บวกกับวันหวยออกด้วยครับวันนี้จะลุ้นหวยกันเป็นพิเศษ แล้วก็จะปล่อยเด็กดื้อไปเอาโชคลาภมาให้พ่อหน่อยนะ บ่ายสามแล้วนะ ไปอึไปชี้ไปอะไรกัน นี่ก็ไปเอาโชคลาภมานะ เดี๋ยวแป๊บเดียวครับ อ่านอนเล่นนี่ก่อนนอนเล่นนี่แหละ ทีแรกว่าจะปล่อยกับผมยังไม่ปล่อยเลย เพราะว่าครึมๆนะครับฝนน้ำตาจะตกอ่านอนเล่นนี่กัน ก็ไปเย็นๆเนาะ ครึมๆครับวันนี้ครึมทั้งวันเลย พอดีรดน้ำรดไรลืมไปกับหน้าบ้านเนาะ นี่ครับกลัวอันตราย <laughs> นี่ แน่นอนอยู่แล้วครับเพิ่งอาบน้ำไป เดี๋ยวกันครับไอ้น้ำนี่แห้งก่อนกับสักพัก วันนี้กันลุ้นด้วยกันนะดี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  ดีดี เดี๋ยวเดี๋ยวน้ำไม่กินเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บเดียว เนาะ โอ้ยพอดีมาเอาน้ำให้เด็กๆกับ มาเห็นเชอรี่พอดีโอ้ย เมียมาปุ๊บมาต้อนรับเลยนะเจโดนะ อืมอืม อืม
ไอ้บุญรอดบ่
กินน้ำอ่ะ กินเด้อ ไปเล่นมาจนได้แผลครับ ไหนดูดิตรงนี้ด้วย มีไหม แป๊บเดียวแป๊บเดียว โตดนะครับ เอฟ ซี ลุงเดียไม่เห็นครับผม จงใจจงติดรัดเนี่ยไปเล่นมันจนได้เปล่มาช่องเปล่ ใส่ยามีตาดีในเลยสงสัยไปโดนมา เสียโดกับปลาไปไกล อาจจะไปโดนน้องมาตัวอื่นฟัดอ่ะเพราะดีๆก็ไม่น้องมันไม่เป็นครับผม ต้องเสียโดจอปลาไปไกลๆได้เปล่มาช่องเปล่ ไม่เป็นไรครับใส่ยาเมตาดีนไปเลยเอาให้จุ่มไปเลย ไม่ปล่อยแล้วที่แรกที่ที่แรกว่าจะปล่อยครับ ไม่ปล่อยทีนี้ให้เปร่ให้ก่อน สงสัยเมื่อวานนะครับติดตรงเดียวแต่ตามห้าอยู่ ให้ไปกับเสียโดไกล ไหนดูดิ เออ ไปเลียมันอีกเขาใส่ยาให้แล้ว ไอ้นี่ไอ้ตัวน้องนี่ไม่ชูไปครับผม แต่นี่คือตามเสียโดกับเสียโดนำไปไกล เออนี่พ่อไม่ปล่อยแล้วนะ อืม นี่ไม่ใช่เลือดนะครับมีตาดีนลงเดียวใส่จนจุ่มไปเลย <laughs> เออสนนักไปจะทีหลังอย่าไปตามเสียโดก็ใจไหมไม่ต้องไปตามมันแล้ว ไม่เอาแล้วทีนี้พ่อปล่อยเป็นเวลาแล้วแล้วปล่อยทั้งวันไม่เอาแล้ว น้องตามเสียโด ไม่ไปไม่ไปแล้วนะทีนี้นอนเล่นกันอยู่นี่แหละเออ พอปล่อยไปทั้งวันไม่ได้แล้วครับผม ใครมาอีกนี่ เอฟ ซี เชอรี่ก็มาแล้วกับตะกี้ นี่มาสะอาดกับผมปลอกคอได้ไม่มี <laughs> ไม่มีโซ่ไม่มีโซ่ โน่น ปานางเอาโครงไก่ไว้ โน่นครับออนปานางอยู่ อ๋อ เอฟ ซี ครับผม เอฟ ซี มาดู
มามาจากกรุงเทพแล้วก็แวะ
อ๋อ
หนูมาเส้นสองหกไง เข้าโคราชเข้าเส้นสองหกแล้วก็
เสื้อนะครับผม นะเชอรี่แป๊บเดียว แป๊บเดียวเนี่ยแม่แต่ไม่กิน เดี๋ยวป้านางแต่ไม่กินเนาะ โอ้โหเต็มหม้อขนาดนี้เลยอ่ะ
วันนี้ข้าวเหลือเยอะ
อ๋อ เออ
เดี๋ยวเชอรี่รอก่อน
แป๊บนะนั่งนี่นะ
เชอรี่
ดีๆก็ไปได้แผลมาสองแผลเพิ่งเห็น สงสัยไปโดนไอ้เนี่ยปลามันไปไกลๆ
เชอรี่ เดี๋ยวรอแม่ก่อน เดี๋ยวแม่สับไปให้
เนี่ยเสียโด้นี่แหละพาน้องไปไกลพอแล้วไม่ต้องนำน้องไปเลยนะ เดี๋ยวโดน อ๋อ เอฟ ซี ครับผมเนาะ เอฟ ซี มาอุดหนุนเสื้อนะครับผม มาจากกรุงเทพเลย น่ารักครับพี่ซ่า <laughs> อันนี้ล่ะ อันนี้น่ารักหรือเปล่า ฮะ อันนี้น่ารักหรือเปล่า ฮะ อันนี้มันน่าตีนี่ ดมอีกแล้วดมอีกแล้ว ดมอีกแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันดมไม่เป็นไรหรอกครับแต่มันเลีย แต่ชอบจริงกับเลียพ่อบอกกี่ครั้งแล้ว นะ วันนี้พ่อถูกหวยไหมที่ที่ว่าน้องคาบให้พ่อสองใบ นะ ถ้าถูกเดี๋ยวพ่อพาไปนู่นนะเฮ้ย ไปเดินเล่นสยามพารากอนเลยนะ นะ นะไปไหม ไปเดินเล่นเลยไปเป็นเด็กยามเลย นะ ไปซื้อสเก็ตแล้วเราไปเล่นหน้าพารากอนกันนะ <laughs> อามูนาถูกไม่ถูกอ่ะ อ่ะซื้อสเก็ตบอร์ดให้น้อง นะจับมือหน่อยถูกไหมวันนี้ถ้าถูกจับมือพ่อหน่อยเร็ว เร็ว แตะมือหน่อยถ้าถูกพ่อถูกหวยไหม แตะมือหน่อยเร็วแตะมือก่อนเร็วถูกไม่ถูก แตะมือก่อนเร็วแตะมือก่อนถูกไหม แตะแตะมือก่อนเร็วแตะมือก่อนเร็วถูกไม่ถูก แตะมือก่อนเร็วถูกหวยไหม ฮะเอาเร็วจับมือก่อน ไปไหม ไปไหม เอาเลยแตะมือเร็วเร็วถูกไหมอ่ะ อ่ะฮะถูกไม่ถูกไม่เอาจับมือก่อนเร็ว เร็ว เร็ว แตะมือก่อนเร็ว ต้องรอกันนุ่ม นี่เอาไหมเนี่ย เอาไหมแตะมือก่อนเร็ว แตะมือก่อนนานนานเอาแตะมือก่อนเร็ว กินไม่กินเอาสองข้างพอ <laughs> แต่ถ้าเป็นขนมไม่ใช่หรอกตะลิงปลิงเชื่อม <laughs> เอาแตะมือก่อนเร็วถูกหวยไหม เร็ว สงสัยไม่ ไม่มีดวงกับ เอฟ ซี เร็วแตะมือก่อน เอานี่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 เอาแตะมือก่อนเร็ว เร็ว นี่ เอามา เร็ว แตะมือก่อนเร็ว อ่ะกินไม่กินอ่ะ กินไหมอ่ะ อ่ะกินแตะมือก่อนเร็ว เร็วเร็วตะลิงปลิง จะลาดเกินแบบมัว โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้แค่นี้ครับผม อัปเดตนะครับ bye bye นะครับว่าเด็กๆทำอะไรกันบ้างนะครับผมนะอากาศครึมๆนะครับแดดไม่จัด นะครับผมเป็นวัน เงียบๆกับวันอาทิตย์พักผ่อนนะครับจังก็ยึดหมดนะครับวันนี้ กลับไปดูน้องอิงนะครับตีโดมนะครับไม่ทราบว่าเซ็ตกันยังนะครับผมเนาะ ก็นอนดูปักจนลับไปแล้วครับ เนี่ยไปได้นี่มาแล้วเนี่ยตุกตาเนี่ยกัดกันทุกวันกับตาลุดตาลุ่นหมดเลยอ่ะ มันเป็นตุกตาตาลุดแต่ถ้าแบบนี้นี่ถ้าแบบนี้ ถ้าแบบนี้กูเอาดิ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  เอาดิเอาดิ เอาดิเอาดิเอาดิ กัดกัดจนตาลุ่นหมดเลย หมด โอเคครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผม